สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2567 ค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ชาวตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ และชาวกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางทีสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่มันกำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ คนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ถ้าหากว่า energy มันตรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ คนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่สามเหรียญนะคะ <coughs> สามถ้วยค่ะ และเป็นไพ่6เหรียญนะคะ ชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสด และเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะเคยเจอ หรือว่าเคยอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ที่เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคนะ ระยะทาง ภาษาอายุศาสนาวัฒนธรรมนะคะ ความห่างไกลเนาะ long distance นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไกลด้วยระยะทางเวลา หรือ ห่างไกลกันด้วยสถานะทางสังคมแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน สถานะทางการเงิน ฐานะทางสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ทำให้ตัวคุณและตัวเขาดูเหมือนอยู่คนละชนชั้น ในบางความสัมพันธ์มันมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆว่า เราไม่คู่ควร เขาไม่คู่ควรอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือกรณีที่1เนาะ กรณีที่2นะคะ คุณกับเขานะ อาจจะเขาเรียกว่า ทำงานที่เดียวกัน อยู่ในองค์กรเดียวกัน แล้ว บางองค์กรมีกฎมีระเบียบว่าห้ามนะคะพนักงานมีความสัมพันธ์ แบบนี้ก็ได้เนาะมันเลยทำให้ คุณและเขาต้องไม่เปิดเผย ความสัมพันธ์อยู่ใน เวของเส้นทางที่ไม่ชัดเจนนะคะหรืออาจจะ ยุติความสัมพันธ์ไปเลยก็ได้เพราะว่า เราให้ความสำคัญกับงานมากกว่าอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะอาจจะอยู่ในเคสของ มีช้อยใหม่เข้ามา คุณอาจจะดึงคนอื่นเข้ามาหรือเขาอาจจะดึงคนอื่นเข้ามาก็ได้เนาะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น รักสามเศร้าอะไรประมาณนี้นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ ต้องจบลง หรือถอยความสัมพันธ์ออกมานะคะทำให้ณตอนนี้ปัจจุบันนี้คุณกลายมาเป็นคนโสดนั่นเองนะคะโอเคอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมหรือคนโสดที่มีคนคุยนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆในเรื่องของความรักนะคะของ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The World ค่ะ ไพ่7ถ้วยนะคะ <coughs> ไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ The Magician นะคะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะสำหรับทั้งคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะแล้วก็คนโสดที่มีคนคุยนะคะในเดือนนี้นะก็มีโอกาสที่จะมีช้อยใหม่ๆเข้ามามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเข้าหาไม่ว่าจะเข้ามาทางตัวคุณหรือเข้ามาทางตัวเขาแต่มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับ คนใหม่ๆนะหรืออาจจะมีคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาก็ได้กลับเข้ามาคุยกันอีกรอบนึงอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะซึ่งมันจะเป็นการพูดคุยแต่ยังหาความแน่นอนหรือว่าสถานะที่ชัดเจนในความสัมพันธ์ยังไม่ได้นะคะจะเป็นแค่การพูดคุยกันเท่านั้นนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกค่ะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงคนที่คุณคุยอยู่นะคะ ที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไรนะคะขอดูของชาวธาตุลมก่อน <coughs> ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The Lover นะคะ ไพ่ High Priestess ค่ะ ไพ่ The Moon นะคะ และเป็นไพ่สี่เหรียญ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ คนที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาววันจันทร์นะคะ ชาววันพุธค่ะ เป็นชาวราศีมีนลัคนามีน ราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คิดถึงใครก็ได้ไปอ่านตามหน้าไพ่นะ ตัวคุณค่อนข้างที่จะชอบคนคนนี้นะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีแรงดึงดูดนะคะ มันเหมือนกับเราตกหลุมรักอะมันเหมือนกับ คือคนคนนี้อาจจะไม่ใช่สเปค หรืออาจจะแบบ ไม่ได้จะตรงท้ายคุณสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีแรงดึงดูดบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเป็นแรงดึงดูดที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงสำหรับคุณ หมายถึงว่า ทำไมเราถึงคาดหวัง ทำไมเราถึงชอบคนคนนี้ได้มากขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ตรงสเปคเราสักเท่าไหร่ หรือว่านิสัยใจคออะไรต่างๆ หรือปัญหาระยะทาง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์น่ะ มันมี แต่ตัวคุณรู้สึกว่า เรายัง เอาใจออกห่างคนคนนี้ไม่ได้ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วตัวคุณก็ คิดว่านะคะ คนคนนี้ เขาอาจจะ มีตัวเลือกทางเลือก หรือเขาจะคุยกับเราแค่เก็บไว้ รู้กันสองคนหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ คุณก็ยังไม่ได้แน่ใจค่ะ ในความรู้สึกที่คุณ มีต่อเขา หรือในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะนะ มันเป็นความรู้สึกที่ยังคลุมเครือ ยังเป็นความรู้สึกที่ยังไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจ แต่ก็เอาตัวเองออกจากจุดนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าความคิดและความรู้สึกค่ะของชาวธาตุของคนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึงนะคะ คนที่คุณคุยอยู่คนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณมาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Temperance ค่ะ เป็นไพ่10ดาบนะคะ เป็นไพ่1ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่5ไม้เท้านะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมด้วยกันเอง ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ สำหรับตัวเขาเนี่ยเอาจริงๆแล้วตัวเขาก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองเช่นเดียวกัน บางครั้งบางทีเขาก็สับสนนะคะว่าตัวคุณพร้อมที่จะเปิดใจให้กับเขาหรือเปล่า อยากจะคุยกับเขาไหม อยากจะสื่อสารไหม แล้วก็เหมือนกับตัวเขาก็ยังรู้สึกถึงความไม่มั่นใจไม่แน่ใจ รู้สึกถึงความต่างซึ่งกันและกัน บางครั้งบางทีความต่างที่มีอะค่ะ มันอาจจะเป็นความต่างทางด้านของความคิดตรรกะเหตุผลนะคะ แบบเนี้ยที่ค่อนข้างที่จะมองกันคนละ แบบมองกันคนละทางอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งถามว่าตัวเขาอะก็ยังไม่ได้ที่จะตัดสินคุณขนาดนั้นนะตัวเขาก็ยังอยากที่จะสื่อสารอยู่แต่มันเหมือนกับว่า ถ้าหากว่าคุณกับเขาคุยกันมานานนะเขาก็ พยายามที่ผ่านมาไม่รู้สึกว่าตัวเขาก็พยายามแหละที่จะเข้ากับคุณได้แต่ถามว่าเขาเหนื่อยไหมเขา ท้อหรือเปล่า มันก็มีหน้าไพ่ของความเหนื่อยความท้อความแบบไม่เข้าใจ เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเนาะซึ่งสามารถสลับกันได้นะคะเป็น vice versa ได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดนะคะกับคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่6ไม้เท้านะคะ ไพ่ Emperor ค่ะ ไพ่คิงถือดาบนะคะ และเป็นไพ่2เหรียญชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้ยังคงมีการติดต่อสื่อสารยังคงมีการพูดคุยยังมีกันและกันอยู่ในชีวิตอยู่ แต่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าไปไปกลับกลับมามาหายหายอะไรประมาณนี้จะไม่ได้สม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็บางทีก็ลุ่มๆดอนๆด้วยซ้ำไปอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณพิจารณาแล้วแหละว่า เราจะไปยังไงในความสัมพันธ์นี้ดีจะตัดสินใจแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องกลับมานั่งพิจารณานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่ Chariot ค่ะนะไพ่บอกให้เดินทางนะคะถ้าหากว่าคบกับคนคนนี้คุยกับคนคนนี้มานานมากๆแล้วแล้วความสัมพันธ์มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนหรือว่ามันยังไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆคุณควรจะหาโอกาสให้กับตัวเองใหม่ๆนะคะ Hierophant จงยอมรับนะคะอย่าฝืนโชคชะตานะไพ่8ไม้เท้านะคะสื่อสารค่ะพูดคุยนะคะ ไพ่7เหรียญนะคะว่า ระยะเวลาที่เราพูดคุยกันมาเราทำความรู้จักกันมาเนี่ยมันนานเท่าไหร่แล้วแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ความสัมพันธ์มันคืบหน้าไปขนาดไหนเรามีการรอคอยเรามีเป้าหมายอย่างไรนะคะพูดคุยสื่อสารซึ่งกันและกันถ้าหากว่าโอเคเราคุยกันด้วยเหตุและผลแล้วเราคุยกันด้วยความรู้สึกจริงๆแล้วมันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน จงออกเดินทางนะคะ สู่เส้นทางใหม่เนาะเป็นกำลังใจให้ชาวธาตุลมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ